เรามาดูคลัตช์ก้อนบวกจานดรีม ของยี่ห้อวาชิกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นี่ครับก็จะตีรหัสข้างหน้าว่า GN5 นะครับ ก้อนคลัตช์บวกจานดรีม ครับ แกะเราจะเจอนี่ครับ ก้อนคลัตช์3ก้อน 1 2 3 นะครับ แล้วจะตีรหัส GN5 ครับ มีสปริง มีหมุด มีกิ๊บมาให้พร้อมนะครับ สำเร็จรูป ไปถึงเราก็ใส่ได้เลยนะครับ